สนับสนุนเพจผู้แปลกันได้นะครับเพจแปลไปใครอ่านครับ ดูสิว่าข้าจะฆ่าเจ้าไม่ได้ <laughs> ทุกคนเงียบ สวัสดีอาจารย์ พวกเจ้าก็ได้ฝึกเทคนิคการใช้ดาบมาหลายวันแล้วถึงเวลาที่ต้องแสดงผลงานกันได้ใครอยากจะเป็นคนแรกที่ออกมาทดสอบ ครู หนูอาสาค่ะ เอาล่ะเจ้าเลือกคู่ต่อสู้ที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้กับเจ้าข้าเลือกให้เจ้าไปต่อสู้กับข้า <laughs> ในที่สุดข้าก็จะได้ต่อสู้กับเธออย่างเปิดเผย <laughs> ฟางบีดูเหมือนว่าเจ้าจะเลือกคู่ต่อสู้ผิดแล้วนะเย่เซียวเอ๋อนะไม่มีพลังวิญญาณนะ ครูคะแต่กฎของสู้หยุนถางคนที่เต็มใจที่จะเข้าต่อสู้ในวงแหวนสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้ตามต้องการและบุคคลที่ถูกเลือกก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ ข้ายอมรับคำท้านี้ โอ้คิดจะใช้บททดสอบนี้ชำระแค้นกับข้ากันสิ อุ๊ยนั่นมันเย่เสี่ยวเอ๋อไม่ใช่เหรอข้าว่านางต้องบาปไปแล้วแน่ๆเลยนางขยะที่ไร้พลังวิญญาณนั่นกล้ายอมรับคำท้านี้งั้นเหรอ <laughs> น่าแปลกมากข้าว่าเย่เสี่ยวเอ๋อแตกต่างจากเมื่อ6 เดือนก่อนเล็กน้อยนะตึง <laughs> เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้ากลับมาที่ซิ่วหยุนถางเพราะคิดถึงความหลังงั้นเหรอ อย่าหาว่าข้าไร้ความปราณีก็แล้วกัน อะไรกันเนี่ยฟึบ สู้อย่าแสดงความปราณีกับข้าสิ เจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ใช่ไหมล่ะ ฟึบ เจ้าหยุดคุยโว้ได้แล้ว พลึก อะไรกันเนี่ย ตึกอะ เป็นไปไม่ได้นี่เจ้าหลีกเลี่ยงวิชาดาบของข้าได้ยังไงกันเอ๊ะนี่คือจุดแข็งของเจ้างั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คงเป็นได้แค่ขยะเท่านั้นแหละอีกอย่างตอนนี้ข้าก็ยังไม่ได้มีพลังวิญญาณเลยด้วยซ้ำ เย่เสี่ยวเอ๋อนี่เจ้าคิดว่าแค่นี้จะสามารถเอาชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทางซะหรอกนะยะ ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสพลังที่แท้จริงของข้ายากวิชาดาบ ตายซะ วิชาดาบนี้ร่างกายของข้าไม่สามารถต่อต้านได้อย่างแน่นอน ปลดปล่อยพลังวิญญาณฟุบ นี่มันพลังวิญญาณนี่เป็นไปได้ยังไงเธอมีพลังวิญญาณได้ยังไงกัน เห็นนั่นไหมเย่เสี่ยวเอ๋อปล่อยพลังวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดสีแดงออกมาฟิว ฮะ นี่เจ้ามีพลังวิญญาณได้ยังไงกัน ใช่แล้วและฉันคิดว่ามันดีกว่าของคุณด้วยนะ <laughs> คุณควรยอมรับความพ่ายแพ้ซะดีกว่านะแพ้งั้นเหรอเย่เสี่ยวเอ๋อในสายตาของข้าเจ้าก็ยังเป็นแค่ขยะที่อยู่ใต้เท้าของข้าอยู่เสมอแหละ เจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้หรอก ยากไม่เป็นไรเคล็ดลับระดับผู้หญิงคนนี้สามารถแก้ไขได้ แต่เธอมีพลังวิญญาณระดับ2ซึ่งสูงกว่าของคุณหลายเท่า ถึงแม้คุณจะมีพลังวิญญาณที่บริสุทธิ์แต่ก็ยากที่จะต่อกรกับเธอและหลีกเลี่ยงได้ ส้มถ้างั้นวันนี้ชีวิตของข้าก็คงต้องพ่ายแพ้กับเธอเหรอ ว่าไงนะ ชีวิตและความตายมีโชคชะตาเป็นผู้กำหนด ยากด้วยประสบการณ์การต่อสู้ที่สะสมมาในชีวิตก่อนหน้านี้เธอเทียบไม่ได้กับฉันเลย ยาก <coughs> พลังทางจิตวิญญาณของเธอมีเยอะเกินไปคุณรีบหาทางหนีเร็วเข้า พลังทางวิญญาณของฉันถูกถอดออกไปงั้นเหรอทำไมถึงเจ็บปวดไปทุกส่วนของร่างกายขนาดนี้ไม่มีทางฉันจะไม่มีวันยอมล้มลงในเวลานี้เด็ดขาด ฉันต้องแบกรับมันไว้แม้ว่าวันนี้ฉันจะต้องตายในวันนี้ก็ตาม ฟิวยาอา ฟุบ เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่สามารถเอาชนะนางขยะนี้ได้งั้นเหรอ อะ <coughs> ตึง นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่รีบไปตามหมอมาเร็วเข้า ฉันกลัวว่าเธอจะต้องเสียชีวิตมันยากที่จะช่วยชีวิตเธอไว้ได้ โอ้นี่เธอสามารถเอาชนะฟางมีได้งั้นเหรอ เย่เซียวเอ๋อมีพลังมากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน <coughs> ในความทรงจำที่ระบบให้มาร่างนี้เคยบาดเจ็บมาก่อนและฉันมักจะมาที่ป่าเล็กๆแห่งนี้คนเดียว <coughs> เลือดในอกดูเหมือนจะไหลย้อนกลับนี่เป็นเพราะว่าสูญเสียพลังวิญญาณมากเกินไป ฉันรู้ว่ามันลำบากในการต่อสู้กับฟางบีผู้ที่มีพลังวิญญาณระดับ2แต่ฉันคิดบวกให้มากๆก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไป ฉันบอกคุณว่าหลังจากที่สูญเสียพลังวิญญาณไปแล้วผลลัพธ์ที่ตามมานั้นมันร้ายแรงมากนอกจากนี้คุณยังใช้มันอย่างรุนแรงทำให้พลังวิญญาณของคุณไม่เป็นระเบียบ <coughs> อะถ้าคุณต้องรีบซื้อผงนินจีนเพื่อมารักษาโดยเร็วมิฉะนั้นชีวิตของคุณจะหายไป ฉันมี 1,188 เหรียญทองแล้วฉันจะไปซื้อผงนินจีได้ที่ไหน เอ๊ะนั่นใครน่ะ เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เอ๊ะนั่นมันผู้ชายคนนั้นนี่ นี่เขามานอนอยู่ที่ริมทะเลสาบในซิ่วหยุนถังได้ยังไงกัน คุณหนูเสี่ยวเราพบกันอีกแล้วนะดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบแอบดูคนอื่นนอนหลับนะ <coughs> ข้าขอโทษนะ นี่เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่ ถ้าข้าไม่ช่วยรักษาเจ้าข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีชีวิตรอดนะ ฟึบ อ่ะ มีพลังไหลเข้าสู่ร่างกายข้ารู้สึกสบายจัง รู้สึกอบอุ่นจังนี่เขากำลังรักษาข้าอยู่งั้นเหรอระบบเตือนคุณได้เปิดใช้ภารกิจที่ซ่อนอยู่เนื่องจากร่างกายของคุณได้สูญเสียพลังวิญญาณไปมากคุณต้องเปิดการใช้งานโหมดพลังงานไซโครที่ใช้อยู่หรือไม่การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณใช่ใช่อะ <coughs> ข้าไม่พอมันยังไม่พอ ฉันต้องการมากกว่านี้ อะไรกัน นี่เจ้า นี่นางสามารถดูดซับพลังวิญญาณของข้าได้งั้นเหรอ ระบบแจ้งเตือนระบบแจ้งเตือนขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับพลังวิญญาณจากผู้อื่นและสามารถเข้าสู่ระดับ13ได้สำเร็จ ฟึบ ร่างกายของเขาดูดีมาก สวยงามมาก ระบบแจ้งเตือนขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับพลังวิญญาณจากผู้อื่นสามารถเข้าสู่ระดับ 16 ได้สำเร็จ การแจ้งเตือนระบบขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับพลังวิญญาณจากผู้อื่นสามารถเข้าสู่ระดับ 25 ได้สำเร็จพี่สาวฮะ น้องสาว พี่สาวท่านตื่นแล้วก็ได้ยินมาว่าท่านบาดเจ็บสาหัสหลังเลิกเรียนวิชาดาบข้าคิดว่าท่านจะเป็นอะไรไปเสียแล้ว ข้าสบายดี นั่นเขาหมายความว่า เปิดระบบ ผู้ดำเนินการเย่เสี่ยวเอ๋อระดับ 25 กรอบเกรด 2 ขั้นที่ 5 ประสบการณ์ปัจจุบัน 1/100 เหรียญทอง 1,700 พาหนะไม่มีระดับ 25 งั้นเหรอ นี่ฉันสามารถดูดซับพลังวิญญาณของผู้อื่นเพื่ออัปเกรดตัวเองได้อย่างนั้นเหรอ ว้าว มันเจ๋งมากไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่ต้องสูญเสีย ดูดซับพลังวิญญาณงั้นเหรอนี่เป็นวิธีคิดที่ดีจริงๆในการอัปเกรดตัวเอง ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ห่วงเรื่องระดับของข้าอีกแล้วในอนาคต ผิดแล้วคุณไม่สามารถดูดซับพลังวิญญาณของผู้อื่นได้อีกในอนาคต เอ๊ะ วันนี้คุณแค่โชคดี ปราเกตที่ซ่อนอยู่ถูกกระตุ้นจึงทำให้เกิดการดูดซับพลังวิญญาณของผู้อื่นได้ ฮะ เมื่องานเสร็จสมบูรณ์และปิดฟังก์ชันแล้วคุณยังต้องการอัปเกรดโดยการดูดซับพลังวิญญาณอีกเหรอ ฉันคิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับคุณเลยนะ ตามใจคุณเลย ปิดก็ดีเหมือนกัน คุณจะปิดก็ปิดไปเลย ฉันไม่ได้หลงใหลในการจูบหรอกนะ ถึงจะมีฟังก์ชันนั้นอยู่ตลอดไป ฉันก็ไม่สามารถไปจับใครมาจูบได้ตามใจนี่นา นอกจากการอัปเกรดพลังวิญญาณแล้วมีทางไหนอีกบ้างที่จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฟางบีแค่ระดับ2ตัวเล็กๆยังทำให้ฉันถึงกับกระอักเลือดเลย ถ้าฉันไม่สามารถแข็งแกร่งได้โดยเร็ว ฉันจะมาปกป้องครอบครัวของฉันได้ยังไงกัน และฉันจะอยู่รอดอย่างไรในโลกนี้ ตอนนี้ฉันมีวิธีเพิ่มพลังวิญญาณของคุณแล้ว คุณอยากรู้ไหมล่ะ ส้ม ได้โปรดบอกฉันมาเถอะ ฉันยินดีจะทำทุกอย่าง นะนะนะส้มนะนะนะ ถือว่าเห็นแก่คุณ ฉันถึงยอมบอกนะ คุณสามารถใช้สัตว์วิญญาณแห่งสัญญา เพื่อช่วยคุณในการต่อสู้และเพิ่มความสามารถของคุณได้ ยิ่งอันดับสัตว์วิญญาณสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งเสริมความแข็งแกร่งของคุณได้มากเท่านั้น ในป่านอกเมืองมีสัตว์วิญญาณมากมายที่มีคุณภาพสูง เดี๋ยว เย่เสี่ยวเอ๋อ นี่ฉันยังพูดไม่จบนะ พูดไปเดินไปก็แล้วกัน สัตว์วิญญาณน่ะไม่เคยรอใคร วิว ที่นี่มีสัตว์วิญญาณมากมาย แต่ทำไมฉันไม่พบสัตว์วิญญาณที่เหมาะกับฉันเลยนะ แน่นอน การจับสัตว์วิญญาณไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นับภาษาอะไรกับสัตว์วิญญาณที่เหมาะกับคุณ ใครใช้ให้คุณวิ่งออกมาโดยไม่ฟังฉันก่อนล่ะ ฉันก็แค่อยากอัปเกรดเร็วๆแค่นั้นเองอ่าฮะ ตุ้มตุ้มตุ้มเร็วเข้า นั่นเสียงอะไรนะ เหมือนมีการต่อสู้มีใครกำลังจับสัตว์วิญญาณอยู่หรือเปล่า เฮ้ ไปกันเถอะก่อนที่เราจะพลาดโอกาส <laughs> หืม ฟิว พวกเขาเป็นยังไงบ้าง ขอพระองค์อยู่ห่างๆไว้นะพระเจ้าค่ะแมงมุมพิษห้าตัวนี้มันมีพิษร้ายแรงมากระวังจะได้รับบาดเจ็บจากมัน มีการจัดวางกับดักแล้วหรือยัง ให้ตายเถอะนั่นมันเหมือนจริงอยู่นี่นา ว้าวนั่นมันคือแมงมุมพิษห้าตัว ติดตั้งกับดักแล้วครับแค่เราให้แมงมุมพิษห้าตัวหมดพลังมันก็จะอยู่ในถุงของเรา แมงมุมพิษห้าตัวอะไรกันมันแข็งแกร่งมากเลยเหรอ นี่คือสัตว์ชั้นยอดในบรรดาสัตว์ระดับสูงมันมีพลังมากมายมหาศาลเส้นไหมที่มันคายออกมายังมีพิษรุนแรงมากตั้ง5ชนิดเลยหมิงจิงอยู่มียูนิคอร์นไฟอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วเขาจะจับแมงมุมพิษห้าตัวไปทำไมกัน เราสามารถมีสัตว์วิญญาณ2ตัวได้งั้นเหรอ คุณยังไม่เข้าใจสิ่งนี้สัตว์วิญญาณทุกตัวมันมีแกนกลางอยู่ในตัวของมันยิ่งสัตว์วิญญาณมีพลังมากเท่าไหร่แกนจิตวิญญาณก็จะมีพลังมากขึ้นในร่างกายแกนจิตวิญญาณไม่เพียงพอแต่สร้างอาวุธและชุดเกราะเท่านั้นแต่ยังช่วยปรับแต่งยาอายุวัฒนะได้อีกด้วยนะเหม่งจิงอยู่ต้องการฆ่าแมงมุมพิษห้าตัวอย่างแน่นอนและนำแกนของจิตวิญญาณออกไปเพื่อจุดประสงค์อื่น แต่สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังระดับสูงเช่นนี้น่าเสียดายมากที่ต้องถูกฆ่าเช่นนี้ เอ๊นี่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรฉันแค่มองดูคนที่ทำลายชื่อเสียงของฉัน <laughs> มาทำอะไรอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะ อามิตาพุทธคุณชายขอไว้อะไรแด่คุณ ยาฟุบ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  <laughs> เร็วเข้าวางกับดักได้ ฟิวคุณชายแมงมุมพิษห้าตัวได้ตกหลุมพรางของเราแล้ว ดีมากด้วยแกนของจิตวิญญาณระดับสูงนี้ <laughs> ข้ามีของขวัญให้องค์จักรพรรดิแล้ว ฟิวคุณชายระวังพรึบ มีมือสังหารระวังด้วย ตูม <coughs> ปกป้องคุณชาย นี่มันอะไรกันใครนะเสียงอะไรนั่นอะไรกัน ใครกันช่างกล้าทำแบบนี้ ฮะ ฉันคือคุณยาย